สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้เอก็เอาเลข พี่คนดวงเฮงดวงดีนะคะ ถูก 70 ได้แสนกว่าบาทนิดๆนะคะ งวดนี้นะคะ พี่เขาก็ฝันต่องวดเลยนะคะ ท่านผู้ชม พี่เขาฝันเห็นเด็กผู้ชายนะคะ เอาเลขมาให้ 1415 นะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อบนล่างกลับด้วยนะคะ เอเห็นว่า เลขมีสองหางนะคะ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เลือกเอาเลขที่ถูกใจตัวเองนะคะ เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น สนับสนุนรัฐบาลนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ช่วงโรคระบาดนะ